กับเช่นเคยในช่วงถามตอบปัญหา iPhone นะครับ สอบถามครับ วัสดุตัวเรือนหลัง Apple Watch 6 เป็นอะไรครับ ถือว่าเป็นกระจกเหล็กชุบโครเมียมหรือเปล่า พี่สนใจแต่แพ้เหล็กปกติใส่นาฬิกาเหล็กทั่วไปนะครับ ตัวเรือน Apple Watch เป็นแบบอลูมิเนียมประกอบด้วยอลูมิเนียมซีรีส์ 7000 กระจก Ion X หรือกระจกเสริมความแข็งแรง ด้านหลังเป็นคอมโพสิตพลาสติกนะครับ ส่วนตัวเรือนแบบสแตนเลสจะเป็นสแตนเลสสตีลผลิตเชฟไลท์ด้านหลังเป็นเซรามิก ถ้าเป็นแบบไทเทเนียมจะประกอบด้วยไทเทเนียมผนึกเชฟไลท์ด้านหลังเป็นเซรามิกนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวเรือนแบบเซรามิกจะประกอบด้วยเซรามิกผลึกไฟนะครับผม ด้านหลังเป็นเซรามิกนะครับ Apple Watch ที่มีส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์ที่ละเอียดอ่อนอาจเสียหายได้ถ้าตกหล่น ถูกความร้อนสูงหรือเจาะกระแทกหรือถูกบดทับ ตัวเรือนที่ทำจากเซรามิกอาจจะกระเทาะหรือแตกถ้าหล่นหรือได้ความกระแทกอย่างรุนแรงนะครับผมสำหรับวันนี้ในช่วงถามตอบปัญหา iPhone ห้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยผมสวัสดีครับ